ค้นรถชนเสาไฟสลาดพร้าว สี่สิบแปด พบปืน ยาบ้า ยาไอซ์ เครื่องดื่มคล้ายน้ำกระท่อมตรวจปัสสาวะพบเป็นสีม่วง วันนี้ หก ตุลาคม จากกรณีเกิดเหตุรถชนเสาไฟฟ้าภายในซอยลาดพร้าว สี่สิบแปด บริเวณปากซอยแยก สิบหก จะรายงานข่าวระบุว่าเป็นเหตุทำให้เสาไฟฟ้าประมาณ เก้า ต้นหักล้มลงมาขวางกลางซอยทำให้กระแสไฟฟ้าในบริเวณพื้นที่ดับและรถยนต์ไม่สามารถสัญจรเข้าออกจากซอยได้มีรายงานอีกว่าเสาไฟฟ้าได้ล้มทับบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวได้รับความเสียหายโดยมีข้อมูลว่าเหตุเกิดตั้งแต่ช่วงประมาณ หกโมงเช้าที่ผ่านมารถยนต์คันก่อเหตุเป็นรถเก๋งฮอนด้าสีขาวมีผู้ติดอยู่ในรถหนึ่งรายอาสาสมัครมูลนิธิรวมกันอยู่สามารถนำตัวออกมาได้ โดยทราบชื่อภายหลังคือนายอาซันอายุ ยี่สิบแปด ปีมีรายงานว่าคนขับมีลักษณะอาการคล้ายมึนงงเบื้องต้นอยู่ในระหว่างการนำส่งโรงพยาบาลเปาโลโชคชัยศรีเพื่อตรวจหาปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายและตรวจร่างกายเพื่อหาอาการบาดเจ็บขณะที่เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงได้เดินทางเข้ามายังภายในซอยลาดพร้าว สี่สิบแปด เพื่อดำเนินการเคลียร์เสาไฟฟ้าและสายไฟฟ้าที่หักโค่นล้มกีดขวางการจราจรโดยสรุปแล้วความเสียหายเกิดขึ้นกับเสาไฟฟ้าจำนวน สิบสอง ต้นหม้อแปลง สองหมื่นสี่พัน โวลต์ซึ่งหลังจากเคลียร์เสาไฟและสายไฟที่หักโค่นแล้วทางการไฟฟ้าจะเร่งดำเนินการติดตั้งเสาใหม่และร้อยสายไฟเพื่อจ่ายกระแสไฟฟ้าบรรเทาความเดือดร้อนแก่พี่น้องประชาชน คาดว่าน่าจะต้องใช้ระยะเวลาทั้งวันถึงจะสามารถดำเนินการได้แล้วเสร็จส่วนมูลค่าความเสียหายนั้นอยู่ในระหว่างการประเมินซึ่งตามขั้นตอนแล้วการไฟฟ้านครหลวงจะต้องไปแจ้งความร้องทุกข์เอาผิดที่สน.สุทธิสารต่อไป ต่อมาเวลา สิบนาฬิกาหลังจากที่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงได้ดำเนินการเคลียร์เสาไฟออกจากรถเก๋งคันก่อเหตุได้แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.สุทธิสารได้นำตัวนายอาซันคนขับรถเก๋งคันก่อเหตุมาชี้และร่วมตรวจพยานหลักฐานภายในรถโดยจากการสังเกตสีหน้าพบว่านายอาซันอยู่ในอาการที่มึนงงและสวมหน้ากากอนามัยหลังใช้เวลาตรวจประมาณ สิบนาที จึงได้ควบคุมตัวนายอาซันกลับขึ้นรถระหว่างนำตัวขึ้นรถผู้สื่อข่าวได้สอบถามอาการบาดเจ็บของนายอาซันตัวนายอาซันอ้างว่ายังมีอาการบาดเจ็บที่หน้าอกแต่ไม่ได้มีแผลถลอกตามร่างกายเมื่อผู้สื่อข่าวได้สอบถามว่าเหตุใดถึงต้องพกพาอาวุธปืนและยาเสพติดรวมทั้งต้องการขับรถเดินทางไปที่ใดปรากฏนายอาซันไม่ตอบคำถามของผู้สื่อข่าวก่อนจะนำตัวขึ้นรถไปที่สน.สุทธิสารด้านพันตำรวจเอกสุพล ค้ำชูรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองกล่าวว่าจากการตรวจค้นรถยนต์คันก่อเหตุเบื้องต้นพบอาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตร หนึ่งกระบอกอยู่ในระหว่างการนำไปพิสูจน์ทราบว่าเป็นปืนมีทะเบียนหรือไม่และเป็นของใคร ส่วนที่ตัวนายอาซันนั้นพบสารเสพติดสองชนิดอยู่ที่ตัวคือยาบ้า ยี่สิบห้า เม็ดและยาไอซ์จำนวนหนึ่ง ทั้งนี้หลังจากที่นำตัวนายอาซันนำส่งโรงพยาบาลเปาโลโชคชัยสี่แพทย์ประเมินอาการแล้วไม่มีอาการบาดเจ็บรุนแรงแต่อย่างใดรวมทั้งจากการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายไม่พบค่าแอลกอฮอล์ในร่างกายแต่อย่างใดซึ่งหลังจากนี้จะต้องนำตัวนายอาซันไปส่งตรวจหาสารเสพติดในร่างกายและสอบปากคำอย่างละเอียดต่อไปว่าเหตุใดนายอาซันถึงเดินทางเข้ามาในซอยลาดพร้าว สี่สิบแปด ต้องการมุ่งหน้าไปไหนและเหตุใดถึงต้องพกพาอาวุธปืนและยาเสพติดสำหรับข้อหาความผิดเบื้องต้นของนายอาซันนั้นเบื้องต้นน่าจะเป็นเรื่องของขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินได้รับความเสียหายพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรและข้อหาครอบครองยาเสพติดหากพบสารเสพติดในร่างกายก็จะเพิ่มข้อหาเสพยาเสพติดต่อไป ส่วนรถยนต์คันก่อเหตุนั้นคาดว่าน่าจะเป็นของนายอาซันเองแต่ต้องนำไปตรวจสอบทะเบียนและเจ้าของอย่างละเอียดส่วนประเด็นที่พบว่าบริเวณหน้ารถมีสติกเกอร์โรงเรียนทหารโรงเรียนหนึ่งแปะอยู่ที่หน้ากระจกเบื้องต้นยังไม่พบความเชื่อมโยงแต่อย่างใดโดยหลังจากนี้จะนำรถยนต์คันก่อเหตุไปที่สน.สุทธิสารต่อไป สำหรับความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นพบว่ามีเสาไฟฟ้าหักจำนวน สิบสอง ต้นซึ่งหลังจากนี้การไฟฟ้านครหลวงจะดำเนินการประเมินมูลค่าความเสียหายแล้วจะดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์เรียกค่าเสียหายที่สน.สุทธิสารเช่นเดียวกับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ดังกล่าวก็สามารถไปแจ้งความร้องทุกข์เรียกค่าเสียหายที่สน.สุทธิสารได้ทั้งนี้จะเร่งดำเนินการซ่อมแซมเสาไฟฟ้าที่หักโค่นติดตั้งเสาใหม่และร้อยสายไฟฟ้าให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุดภายในช่วงบ่ายวันนี้เพื่อจะได้เร่งดำเนินการจ่ายกระแสไฟฟ้าบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ต่อมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่สน.สุทธิสารทางตำรวจได้นำรถยนต์คันก่อเหตุมายังสน.สุทธิสารเพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน พอท.ตรวจสอบเบื้องต้นพบขวดพลาสติกบรรจุของเหลวคล้ายน้ำกระท่อมอยู่ในรถสอง ขวด ส่วนผลการตรวจยาเสพติดในตัวนายอาซันคนขับรถคันก่อเหตุพบผลปัสสาวะขึ้นสีม่วงซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบวิเคราะห์ปัสสาวะว่าเป็นสารเสพติดชนิดใด ส่วนเรื่องอาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตรพบว่ามีที่ทะเบียนจดที่จังหวัดสิงห์บุรีซึ่งอยู่ในระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมว่าเป็นปืนของใครเพราะเบื้องต้นนายอาซันให้การปฏิเสธว่าไม่ใช่ปืนของตนสำหรับรถยนต์คันก่อเหตุนั้นกำลังตรวจสอบว่าเป็นของใครเพราะคนขับอ้างว่าเป็นรถยืมเพื่อนมาทั้งนี้จากการเข้าตรวจค้นห้องเช่าซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งร้อยเมตรไม่พบสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดส่วนอาชีพการงานพบว่าเพิ่งออกจากงานในตำแหน่งรปภ.ให้บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งตอนนี้ขับรถรับจ้างทั่วไปนอกจากนี้ยังพบประวัติอาชญากรรมว่าเคยก่อคดีครอบครองยาเสพติดในพื้นที่ยะลาปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และปัตตานี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กับคดีเล่นการพนันในท้องที่สวนวัยทองหลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับสาเหตุของเหตุการณ์นี้ยังไม่แน่ชัดพนักงานสอบสวนสน.สุทธิสารอยู่ในระหว่างการสอบสวนและสอบปากคำนายอาซันเพิ่มเติมแต่เบื้องต้นให้การเพียงแค่ว่านายอาซันขับรถเข้ามาจากถนนลาดพร้าวเข้ามาในยังซอยลาดพร้าว สี่สิบแปด เพื่อกลับหอพักที่อยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุก่อนจะประสบอุบัติเหตุดังกล่าว